同学们晚安 สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกอ่านออกเสียงบทเรียนจีนของเราบทที่ 9 กันแล้วนะคะ 第九课 第九课 ในหัวข้อบทที่ 9 นี้ก็จะเป็นวันหยุดจะไปเที่ยวไหน เกี่ยวกับการไปท่องเที่ยวนะคะ ภาษาจีนก็คือ放假去哪里玩放假去哪里玩首先นะคะ ก่อนอื่นหมดเราก็มาฝึกออกเสียงคำศัพท์ในบทเรียนบทที่ 9 กันก่อนนะคะ 生词一 คำศัพท์ของบทสนทนาที่ 1 กันก่อนนะคะ ร่วมกันอ่านนะคะ ข้อที่ 1 星期星期 แปลว่าสัปดาห์ ข้อที่ 2 回国回国 แปลว่ากลับประเทศ หรือว่ากลับบ้านก็ได้ แล้วแต่รูปประโยคนะคะ ข้อที่ 3 打算打算打算 ก็คือการวางแผนหรือว่าตั้งใจที่จะทำอะไรในช่วงวันหยุดนี้นะคะ ก็เราสามารถ打算ได้วางแผนได้ ข้อที่ 4 电视电视 แปลว่าโทรทัศน์หรือว่าทีวี ข้อที่ 5 影片影片 ก็คือแปลว่าวิดีโอนะคะ ข้อที่ 6 旅行旅行 แปลว่าท่องเที่ยว ข้อที่ 7 功课功课 แปลว่าการบ้าน ข้อที่ 8 出去出去 แปลว่าออกไป ข้อที่ 9 大概大概 แปลว่าบางทีหรือว่าการประมาณด้วยตาเปล่าของเราแบบด้วยจำนวนที่ไม่ชัดเจนก็ประมาณได้นะคะ ข้อที่ 10 放假放假 แปลว่าวันหยุด ข้อที่ 11 下个星期下个星期 แปลว่าสัปดาห์หน้า ข้อที่ 12 有时候有时候 แปลว่าบางครั้ง หรือช่วงเวลาก็ได้นะคะ ข้อที่ 13 多久多久 แปลว่านานแค่ไหน ข้อที่ 14 台东台东 ทับศัพท์ไปเลยนะคะ แปลว่าถ่ายตงเป็นชื่อเมืองของไต้หวัน อีกเมืองหนึ่งนะคะ ต่อมาเราจะมาเข้าที่บทสนทนา对话一对话一บทสนทนาที่หนึ่ง安童田中下个星期我们放5天的假，你要回国吗？田中下个星期我们放5天的假，你要回国吗？แปลเถียนจงสัปดาห์หน้าเราจะมีวันหยุด5วัน คุณอยากกลับบ้านไหม เถียนจงตอบ不，我打算在家看电视、影片、学中文。你呢？不，我打算在家看电视、影片、学中文。你呢？แปล ไม่ ฉันตั้งใจจะอยู่บ้านดูทีวีและภาพยนตร์เพื่อเรียนภาษาจีน แล้วคุณล่ะ 安童ตอบ我想跟朋友去玩。我想跟朋友去玩。คำแปล ฉันอยากออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ อันถงตอบ不错啊，去什么地方？不错啊，去什么地方？คำแปล ไม่เลวเลย คุณจะไปไหน อันถงตอบ台东，听说那里的风景非常漂亮。台东，听说那里的风景非常漂亮。คำแปล ไทตง ฉันได้ยินมาว่าทิวทัศน์ที่นั่นสวยงามมากเลย เถียนจงตอบ我也听说，放假的时候你常去旅行吗？我也听说，放假的时候你常去旅行吗？คำแปล ฉันก็ได้ยินแบบนั้นเหมือนกัน คุณเที่ยวในช่วงวันหยุดบ่อยหรือเปล่า อันถงตอบ不一定，有时候在家写功课，有时候出去玩。不一定，有时候在家写功课，有时候出去玩。คำแปล ไม่แน่นอน บางครั้งฉันทำการบ้านที่บ้าน บางครั้งฉันก็ออกไปเล่นข้างนอก เถียนจงตอบ你们什么时候去台东？你们什么时候去台东？คุณจะไปไถตงเมื่อไหร่ 安童ตอบ 这个星期六下午去。这个星期六下午去。ไปวันเสาร์บ่ายนี้ครับ เทียนจงตอบ 去玩多久？去玩多久？จะไปนานเท่าไหร่ 安童ตอบ 大概玩四五天。大概玩四五天。น่าจะไปสัก4หรือ5วัน จบแล้วนะคะ วิดีโอนี้ก็สามารถเรียนฝึกออกเสียงได้แล้วก็ส่งการบ้านในกลุ่มนะคะ ขอให้นักเรียนทุกท่าน enjoy happy มีความสุขกับการเรียนภาษาจีนนะคะ บ๊ายบาย。